คำปรารภเบื้องต้นคลิป 7 ธรรม5ประการซึ่งเป็นเหตุให้พระสัทธรรมตั้งมั่นและเจริญรุ่งเรืองอยู่ได้นี้ตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ4เป็นธรรมฝ่ายปริยัติคงเป็นฝ่ายปฏิบัติเฉพาะข้อ5ข้อเดียวดังนี้จะเห็นได้ว่าธรรมะทางฝ่ายปริยัติมีความสำคัญเพียงไรส่วนธรรมะที่เป็นฝ่ายปฏิบัติในข้อที่ว่ามีความสนใจปฏิบัติตามหลักธรรมนั้นมีความหมายว่าอย่างไรการปฏิบัติตามหลักธรรมหมายความว่าในฝ่ายพระวินัยอันได้แก่การสังวรกายวาจาให้เป็นไปตามปาติโมกขสังวรศีลนั่นเองในฝ่ายพระสูตรพระพุทธองค์ได้ทรงแนะนำสั่งสอนว่าการกระทำอย่างใดเป็นกุศลให้ผลเป็นสุขก็กระทำตามนั้นการกระทำอย่างใดเป็นอกุศลให้ผลเป็นทุกข์ก็ละการกระทำดังกล่าวนั้นเสียทางฝ่ายที่เป็นกุศลมีการรักษาศีล5ศีล8และกระทำตนให้เหมาะสมแก่ฐานะและหน้าที่เช่นศิษย์กับอาจารย์บุตรกับบิดามารดาภริยากับสามีเพื่อนกับเพื่อนคฤหัสถ์กับบรรพชิตนายกับคนใช้ ตลอดทั้งที่พระพุทธองค์ได้ตรัสเทศนาไว้ในมงคลสูตรซึ่งมีมงคล38ประการเช่นไม่คบคนพาลคบแต่บัณฑิตและบูชาผู้ที่ควรบูชาเป็นต้นในฝ่ายพระอภิธรรมพระพุทธองค์ทรงเทศนาสั่งสอนเพื่อให้พ้นจากความคิด เห็นผิด มี นิยตมิจฉาทิฏฐิ สัสตทิฏฐิ อุจเฉททิฏฐิเป็นต้นและให้มีความเชื่อในผลของกรรมเชื่อนรกสวรรค์เชื่อการเกิดการตายความเป็นไปของสัตว์ทั้งหลายว่ามีแต่รูปนามขันธ์ห้าเท่านั้นเหล่านี้เป็นต้นผู้ปฏิบัติตามหลักธรรมเหล่านี้ย่อมได้รับธรรมรสและอรรถรส คือในภพนี้มีกิเลสต่างๆจะลดน้อยลงทุจริตก็ย่อมลดน้อยลงจิตใจก็มีความผ่องใสแม้ว่าเกิดอยู่ในฐานะสูงหรือต่ำประการใดก็ย่อมได้รับความสุข นี้เรียกว่าธรรมรสประการหนึ่งเมื่อละจากโลกนี้ไปแล้วย่อมปฏิสนธิในสุคติภูมิซึ่งจะได้รับความสุขในภพนั้นชื่อว่าได้อรรถรสประการหนึ่งหรืออีกนัยหนึ่งผู้ปฏิบัติตามพระสูตรพระวินัยพระอภิธรรมเหล่านี้ทางฝ่ายโลกีมีการปฏิบัติสมถะ กรรมฐานจนสำเร็จได้ฌานประหารกิเลสเป็นวิคัมพนะประหารดังนี้ ชื่อว่าได้รับธรรมรสประการหนึ่ง ตามภูมิชั้นของตน และการเข้าฌานเมื่อเข้าฌานสมาบัติ หรืออภิญญาตลอดจนจุติจากภพนี้ไปเกิดในพรหมตามภูมิชั้นของตน นี้ชื่อว่าได้รับอรรถรสประการหนึ่ง ทางฝ่ายโลกุตระเมื่อได้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน จนเห็นรูปนามและความเกิดดับของรูปนาม เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ทำให้กิเลสสงบลง กล่าวคือตั้งแต่ได้นามรูปปริเฉทญาณ จนถึงสังขารุเบกขาญาณ นี้ชื่อว่าได้รับธรรมรสประการหนึ่ง ต่อจากนั้นเมื่อประหารกิเลสโดยสมุจเฉทประหาร พร้อมทั้งเห็นพระนิพพาน ซึ่งเป็นการปิดประตูอบายได้โดยเด็ดขาด และการเข้าผลสมาบัติ เมื่อละโลกนี้ไปแล้ว ย่อมไปสู่สุคติภูมิตลอดถึงอุปาทิเสสนิพพาน ชื่อว่าได้รับอรรถรสประการหนึ่ง